มันดังเข้าใจ โอ้ อย่า อย่า เก็บมีดไว้ อย่ากวนตีน อย่ากวนตีน แล้วก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับทุกคน เนี่ย จะบอกว่าเกมนี้มันให้เล่นยังไง โอ้โห แป๊บ ออกเข้าใหม่แป๊บ โอเคครับ ผมเข้ามาเล่นใหม่นะครับ เพราะมันบั๊กเมื่อกี้ อ๋อ เกิดไปบั๊ก เกมนี้อ่ะ มันมีแบบ ถ้าเห็นตัวพีแบบนี้อ่ะ มันหมายถึงว่า sell พวกอาวุธเนี่ย sell อาวุธ ตามมานี่ เราซื้ออาวุธนี้แล้วก็เอามา sell ตรงนี้ แล้วก็ได้เงินตามนั้น ถ้าคุณเวล 1 นะ แนะนำว่าให้ตีกับพวกอันนี้ก่อน หรือว่าเอาเพื่อนมาหับ damage แทนเพื่อนโหดๆนะ เอาแบบนี้เนี่ย แบบเนี้ย แบบนี้ถึงหับ damage แทนแล้วไปล่อมาแล้วไป หรือว่าแบบนี้ก็ได้ทุกคน ไปล่อถึงเวล 8 เลยนะครับทุกคนเนี่ย การ์ตูนนะ เห็นไหมครับ การ์ตูนนะ ตัวสีดำๆนะ ให้น้องผมนะไปล่อมาแบบนี้อะ ล่อออกมาแล้ว แล้วก็ฟันเลยเนี่ย มันขี้โกงมาก อันนี้จุดอะไรวะ จุด sell ดาบ เอ้ย จุดซื้อดาบเนี่ยครับทุกคน เนี่ย ผมได้ฟาร์มเสร็จแล้ว ผมจะมาแจกไอดีต่อ เวล 130 แล้ว แต่ทางต่อจากทางนี้ เกมนี้มี speed นะครับ เนี่ย มีจำพวกใครฮอด คุณฮอดเวล 150 ใช่ไหม แล้วไปด่านต่อแบบนี้ ไป มาต่อ เออ ลืมบอกไปว่ามันมีเกาะด้วยนะครับทุกคน มันมีเกาะ เริ่มแรกนะ เกิดมาเวล 1 เราสามารถไปฟาร์มได้ เวล 1 หาเวล 5 คุณจะได้เกาะ แล้วฮอดเวล 8 แล้วมาที่ใหม่ แนะนำว่าฮอดเวล 10 ก่อน เวล 10 จั่งมาเอาเกาะ มันจะเป็นเกาะรูปห่างแบบนี้ เกาะ diamond และเกาะทองแบบนี้ ใช่ไหม พอคุณฟาร์มเสร็จตรงแบบนี้ แล้วแนะนำว่าให้ล่อมาทั้งหมดเลยเนี่ย ล่อมาทั้งหมด แล้วก็เอามารวม หรือว่าให้เพื่อนเราล่อมาทางน้องก็ได้นะ เอาน้องก็ได้ ถ้าใครโหดๆนะ เคยเล่นแล้วก็เอาล่อมาเลย มันมีเซนเดอร์แมวอยู่ตรงนี้อ่ะ มันหายไปแล้วอ่ะ มันอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่เวล 10 ขึ้นไปจั่งไปได้ แนะนำว่าฮอดเวล 15 แล้วจั่งไป เพราะจั่งได้เกาะ เพราะมัน นี่ไงเซนเดอร์เพียวอยู่นี่ นี่ และคุณจะไหมเวล 15 แล้ว หาเวล 23 หา 40 นี่มาตีกระโปรงนี่มีเซนเดอร์แมนสีขาวด้วยนะครับ เวล 12 เซนเดอร์แมนไม่รู้อ่ะ แล้วคุณฮอดเวล 25 แนะนำว่าฮอด 23 ก่อน จั่งมาเข้าตรงประตูนี้ ต้องใช้เวล 23 ก่อนจั่งเอาชุดเกราะ แล้วก็มาตรงนี้ต่อ ตัวนี้น่ะ ให้มันล่อมาทั้งหมดเลยเนี่ย แล้วก็ตีแล้วเวลมันจะขึ้นโคตรสูง แล้วด่านต่อไปเนี่ยต้องใช้เวล28ขึ้นไป โอเค ไปต่อ ด่านนี้นะ แนะนำว่าให้เพื่อนนะมาเอากับพวก เอากระตูด้านนั้น กระตูนี้มันต้องใส่เวล50ขึ้นไปแล้วเราจะได้ speed มา กระตูนี้ต้องใส่เวล50ไม่เชื่อก็ตามนะครับ ถ้าคนไม่เชื่อเดินไกลแน่นอนแตก นี่มันเป็นเกาะม่วง เกาะดำ เพิ่มเวลโคตรสูง ล่อมาทั้งหมดเลย ล่อซอมบี้ ล่อทางนี้ แล้วก็เปิดกระตูให้มันนั้นเนี่ย แบบเนี้ย แบบเนี้ย ทำดีน้อง ทำแบบนี้เนี่ย แล้วก็เปิดประตูให้มันออกมา มันไม่ตายดอกเนี่ย แบบนี้แหละ แล้วมันจะออกมา เนี่ยรอมันออกมาแบบนี้ แล้วก็ฟาร์มได้ เนี่ย แบบนี้ ฟาร์มได้เห็นไหม เดี๋ยวพวกมันก็เกิดมา มีแต่บอสนี่แหละ มันเกิดมาใช่ไหม เกิดมาแล้วก็ตาย ถ้าเราฆ่ามันบาดเดียวมันตายแล้ว มันไม่ได้เกิดใหม่อีกเลย เพราะมันตายเลย และตรงนี้มันเป็นเกาะต้องใช้เวลประมาณ 125 มันบวกเลือด 3,000 แค่นี้ก็จบสิ้น เอ้ย เดี๋ยวลืมบอกว่าอย่างหนึ่ง ตรงนี้ นี่ VIP อันนี้มันต้องใส่ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว ที่ 10 Robux ตรงนี้ VIP มันใส่25 Robux เอ้ย จริงไหมเนี่ย อ๋อ 25 Robux จริงๆด้วยครับ ตรงนี้ต้องใส่เวล 10,000 ขึ้นไป กระตูแบบนี้ กระตูนี้ต้องใส่เวล 10,000 ไป นี่ก็เหมือนกันครับ เวล 10,000 มันสิได้กรอบมาแบบน้องผมใส่อยู่ มันบวกเลือด 100 ล้าน ผมแนะนำฮอดเวล 400 แล้วไปตีเซนเดอร์เพียว ไหนวะ หาไม่เจอ เซนเดอร์เพียวตัว 400 400 แค่นี้ก็จบสิ้นนะครับ มารหัส ID ต่อ ต่ออะไรเนี่ย อ๋อ นี่รหัส ID นะครับทุกคน เนี่ย ดูได้ 11334452 APITV1 แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ ใครใส่ไม่ทันคือจบเลย มันมีการเปลี่ยนรหัสนะครับ คุณต้องเล่นในคอมเท่านั้น มันเปลี่ยนรหัสได้ ถ้าไม่อยากให้ใครรู้อ่ะ แค่นี้ก็จบสิ้น ผมขอประมาณ 3 ไลค์ และใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ ขอ 3 ไลค์นะครับ บ๊ายบาย